เออแม่
สาวหลวงพระบางสบายดี
หับเพิ่นละติลูก คันเมืองเฟืองบ่เป็นอย่างนั้นเขาเจ้าก็มาฮอดแต่หัน
เมืองเฟืองมันยามฝนมันก็ลิ้นได้เดะ
เงิน ทึกเขาได้แหละ
อันนี้เท่าไหร่
สิบแปดเนาะ
นี่คือกาแฟโบราณของแท้เลยครับ จะมีนมทางใต้นมข้นนะ
ก้อนเดียวก้อนเดียว
เฮ็ดคักขนาดเลยพี่น้องขายดี
สี่หกนี่นะ
สวัสดี
บรรยากาศดีนะประตูเนาะ
โอ้อากาศดีอากาศ
คักขนาดเลยมื้อนี้อากาศเย็นมื้อนี้เนาะ
อากาศเย็นดีมั้ยเนี่ย เดือนเดือนหน้าเดือนหน้าอะไรแห่งอากาศดี เฮ็ดหมอกทะเลหมอกอยู่เนี่ย
โอ
หมอก
้ คักขนาดเลย ร้านอาหารเช้าอยู่ริมโขงเลยพี่น้อง วิวงาม กินไปน้ำแล้วก็ส้มเฮือเบิ่งชาวบ้าน ข้ามฟากมาขายเครื่องมันเป็นท่าเรือเมบ่อนนี้ เรือโดยสารของชาวบ้านฐานะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปย่างเที่ยวตลาดเช้าหลวงพระบางบัดนี้ มันเป็นอาหารพื้นเมืองเฮ็ดมาจากเมืองน้ำบาก เมืองน้ำบากนี่เป็นเมืองที่เฮ็ดไข่หินไข่แผ่นขายพี่น้อง จากห้างกาแฟประชานิยมย่างไปตลาดเช้าบ่ไกลประมาณห้าสิบเมตร จากริมโขงมาพี่น้องหกโมงครึ่งตอนนี้รถ นำเที่ยวนี่เริ่มหลายแล้วครับพี่น้องพานักท่องเที่ยวมาย่างตลาดเช้า
พยานค่อยบ่ได้มามาเลยว่า ทางเรือทางเรือตลาดพยานค่อยบ่ได้มาแล้วค่อย สั่งค่อยมาเครื่องเอาไว้นี่ว่า
ไฮไลท์มานี่กินมาหมดแล้วนี่
<laughs> ได้อะไรนะ มีเพียของประเทศอยู่เพีย
เฮ็ดคักมันไม่ค้าเนาะใส่เหงื่อหลายๆพี่น้อง
แม่นแต่เนี่ยเฮาหลายๆบ่ได้มาได้นะก็มาแวะซื้อเด้อเนาะ
อันนี้มันหยังมันเหลืองๆนี่ ไข่บ่มีหยัง
อันนี้อันนี้ไข่อันนี้ยอ
อ๋อไข่ทอดเนาะ
แม่นไข่ทอด ไก่ทอด ไก่ทอดแต่เราบ่ใส่น้ำมันเด้ ทอดเป็นแผ่นเลยเด้
เป็นขายอยู่ริมทางเลยสตรีทฟู้ดยามเช้าที่ Luang Prabang พี่น้อง คักขนาดร้านนะเฮ็ดคักขนาดเลย น่ากินทั้งสองเมนูทั้งไข่ปิ้งแล้วก็ข้าวจี่ปาเต้ครับร้านนี้ครับ ผมมาซื้อกินประจำเลยร้านนี้ครับก่อนไปย่างตลาดเช้า
ก่อนไปย่าง
มาไม่ค้าเงินเด้อ
โดย
อันนี้เงินนี่เพื่อ
น้อยจับเอาเงินมา
เลย นี่ร้านขายเฝอข้าวซอย ข้าวเปียกเสร็จร้านนี้ครับ ทางซ้ายแม่นทางย่างเข้าไปตลาดเช้า ส่วนบนนี้เป็นร้านขายอาหารของกินซุปพวกปิ้งไก่ปิ้ง ตับพี่น้องแล้วก็มีพวกอั่ว มาเบิ่งอาหารเช้าอาหารหลวงพระบางกันร้านนี้นะ ก็เฮ็ดปิ้งไก่ขายหลายๆพี่น้องร้านนี้ฮะ แม่ค้าสบายดีอันนี้ไม่ยังแม่ค้าอันนี้นะ
หมูบด
เหียก็
หมูบดหมูบดย่าง
หมูบดเนาะอั่วเนาะ หมูบดย่างอันนี้ขายชิ้นเท่าใดอันนี้
หมื่นกีบ
หมื่นกีบเนาะอ๋อโดยโดย
เดี๋ยวได้ละ
สุกแล้วบ่
ย่าง
อีกอีกอีดนบ่อีกนานบ่
มา
อันนี้อั่วหมูบดพี่น้องย่างค่าขนาดกินหอมขนาดเลยครับ ยังบดสุกอันนี้ เดี๋ยวออกมาจากตลาดจัง จังซิม เฮ็ดขนาดเลยครับพี่น้อง นี่คืออาหารเช้าที่ Luang Prabang ครับ ตัวเจ้าแสนพอค้า
โตแสนห้า
แสนห้าเนาะลายเนาะ มึงจะโตขายฮะ
บางเทื่อมีแต่ เขาสั่งมา
โอ้เฮ็ดเป็น ร้านขายส่งเนาะร้านนี้เนาะ
เลย
มีออเดอร์มาสั่งพี่น้องปิ้งไก่แสนห้าหมื่นกีบ ขายเป็นโตเลยขายเป็นโตเลยพี่น้อง ข้าวจี่ทาไข่ เมนูเมนูสิ้นทบอันนี้ เมนูสิ้นทบปิ้งไก่ปิ้งตับ เช้านี้ครับกับบรรยากาศ เช้านี้อากาศเย็นครับที่ Luang Prabang เมืองมรดกโลกผมอยู่ที่ตลาดเช้าตลาดใหญ่ขนาดเลยตลาดนี้ฮะ เบิ่งบรรยากาศร้านขายอาหารการกินพวกเส้นเฟอเส้นข้าวเปียกข้าวซอย อัวเส้นกระไรพี่น้องครับขายดีขนาดเลยร้านนี้ฮะ เจ้าเก่าในตลาดเช้าหลวงพระบาง กระติบเข้างานมาไหมค้าเนาะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นสายเป็นตัวหนังสือหลวงพระบางแม่อันนี้ขายยังไงอันนี้ เขาซื้อมันกีบเนาะอันนี้เนาะโอ้ยงามงามพี่น้องอันนี้กระติบข้าวหลวงพระบางพี่น้อง เอาอันหนึ่งเด้อตรงนี้เด้อ หกสิบพันกีบใช้ไหมค้าอันนี้ อ๋อแปดสิบพันกีบเนาะ ราคาใกล้เคียงกันเลยพี่น้องแต่มันใหญ่อะเมื่อยาก มากระเดือยอาหารพื้นเมืองพี่น้อง เก็ดกินงานออกพรรษาในครั้งได้นี้เบื้องซีเหือนะนี่ ธัญพืชอาหารท้องถิ่นอาหารพื้นบ้านอู้ต้นไม้ไม่ขนาดเลยครับ นี่คือบรรยากาศครับ ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อาหารธรรมชาติอาหารพื้นบ้าน หลายขนาดเลยพี่น้อง อันนี้หน่อไม้ไล่เนาะ
แม่น
อันนี้ขายยังไงนี่ต้มนะฮะนะ
สาวพัน
อ๋อเป็นกล่องสามพันกีบเมื่อนี้ว่าสามพันนะ
โหโลหนึ่ง
โลหนึ่งบอกโอ้โดยโดยโดย ดูว่าขายเมื่อนี้สามพันกีบบุแม่นเนาะ
แม่นโลหนึ่ง
<laughs> ลุกขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย มันค่าลุกคักนี่ หน่อไม้ต้มครับเป็นหน่อไม้ไล่ครับ มากกระดอนมากเพชรร้านนี้พี่น้อง
กระดอมกระแดมเนี่ยค่ะ
กระดอมกระเดมกระดำ
มาเลย
<laughs>
ใส่โยงตัดเลยเข็มเงินนั่น
หน่อไม้สดครับหน่อไม้ต้ม ในข้าวจีครับทิบเข้า เช้านี้ที่หลวงพระบาง
แต่เอานี่ห่อหนึงเนาะบ่แม่นเอาไปเลี้ยงเนาะ บ่บ่ กิน
ครัวมีเจ้าเก่าสบายดีไม่ได้เจอกันนานเนาะ
สบายดี โดยโดย
หากกันมาฮอดนี่แหละนี่
สบายดี โดยโดยเอา
อันนี้มียังอันนี้นี่
อันนี้เป็นหมูแหนม
หมูเนียเนาะเอาชุดหนึ่งได้ไหมคะเด้อ
โดยเป็นอาหาร
เจ้าเก่าครับเจ้าเก่าคั่วคั่วมีคั่วข้าวปุ้นนี่แซ่บร้านนี้พี่น้องขายสุดซอยของตลาดเช้าเลยพี่น้องร้านนี้นะแซ่บแซ่บร้านนี้
โดยขอบใจ
อันนี้ขายชุดเท่าไรไหมคะนี่
อันนี้สาวพัน
สองหมื่นกีบเนาะเอาชุดหนึ่งได้ไหมคะเด้ออันนี้พวก
แม่ โดย
อันนี้
อันนี้ข้าวปุ้นคั่วเป็นเอกลักษณ์หลวงพระบาง
อ๋อข้าวปุ้นคั่วอันนี้เอกลักษณ์ของหลวงพระบางครับพี่น้อง
แม่นคือถ้ามาหลวงพระบางต้องมาหานแม่คำพู
โดย ร้านดังพี่น้องครับร้านนี้ครับ
โดยขอบใจเด้อ
จะกินต้องต่อคิวครับลูกค้าแน่นร้านเลยครับร้านนี้ครับ
ก็สบายดี
<laughs>
ข้าวสวยมักนั่งไล่บ่
มาข้าวซอย เอาปานกลางก็ได้
โดยโดย
ยายไม่ค้าขาดทุน
บ่บ่เป็นหยัง
<laughs>
มักเอาได้เอาที่สบายใจโลดเอาให้ไล่
โดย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 
ถ้าลูกกินบ่หมดเก็บไว้ได้เนี่ยบ่บูด
โดยโดย
เอาผักไว้ข้างๆนี่ให้เอาเผ็ด
โดยขอบใจเด้อเอาปานกลาง ปานกลางบ่เผ็ดปานใด
เผ็ดขี้หนู
เอาเผ็ดกินหนูเนาะ
สบายดีโดย
นี่คือร้านอาหารเจ้าเก่าขายในตลาดหลวงพระบางเมนูเส้นเมนูคั่วพี่น้อง
โดย
คั่วมีคั่วข้าวปุ้นพี่น้องเลย
เรื่องนี้ให้
ขอบใจเด้อโอเคได้แล้ว
โดยโดยเอาเผ็ดเซอร์บ่ เอาเผ็ดเผ็ดป่นบ่
บ่บ่เอาบ่เอา
โดย
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องตอนนี้ คนมาอย่างตลาดเต็มตลาดเลยแน่นเลยทุกซอยเลยพี่น้องคักขนาดเลยมื้อนี้ ผมเคยมาซื้อเป็นประจำมานะ อันนี้ก็ร้านแซฟครับพี่น้องร้านขายหมูสามชั้นปิ้งแล้วก็พวกเมนูอั่วพี่น้อง ค่าขนาดเลยหอมหอมพี่น้องคนนะครับ อาหารพื้นบ้านอาหารโบราณที่หลวงพระบางพี่น้อง ไหมคะอันนี้เมนูยังไหมคะอันนี้นะ หมูบดเนาะไอ้เนาะ
โดย แล้วอีซองแต่อีนั่นฮั่นเลยฝ้ายกับบุตกซองมัน
อันนี้หนังทุบไส้อั่ว ร้านนี้ครับ
มันตั้งเอาห้อย
หมูปิ้ง
เอ้ยอีเลียงสั่งว่าหู
นี่คือบรรยากาศเสน่ห์ เมืองลาวที่หลวงพระบางครับมาเขียบเนื้อบักใหญ่เลยครับเป็นน้องเพิ่นขายครับมักส้มเกี๊ยส้มเกี๊ยวหวานเลย ยังครับยัง
สาลายไหม
ยัง
ลอยนะ มาร้อยมันบ่ยอมบางอะมันกำเน็ตกับมือมันก็แน่นดึง
ขายเส้นพี่น้องเส้นสดเส้นข้าวปุ้นเนาะอันนี้เนาะ โดย เส้นข้าวปุ้นหลวงพระบางเมื่อกี้พี่น้อง
然后他给你录个指纹就可以了，非常简单。
ขนม <laughs> ร้านเจ้าเก่าครับขายในซอยหลวงพระบางเลยตลาดเช้า เจ้าเก่าเก่าสุด
นี่เป็นเครื่องมันโดนคนเหี่ยกันได้ เอายังบ่
ขนมครกขนมบ้าบินพี่น้อง หอมหอมพี่น้องกระทงละหมื่น หมื่นกีบไม่ใช่หมื่นบาทพี่น้อง <laughs> นี่คือบรรยากาศสุดยอดครับยามเช้าที่ Luang Prabang อันนี้ห้าน แหนมขาวพี่น้องเป็นกันนะหรือเรียกกันว่า ขนมครกขนมอย่างที่ขนมปากหม้อพี่น้อง คนเรียกกันว่าขนมปากหม้อร้านนี้นะ
เอามะนาว
เราไปทางวันคือเออเราหาเนี่ย ก็ไปโรงเรียนหมดมือเนี่ย เออ สติไอ้เข้าในบ่แล้วเนี่ย
อะยังบ่เลยไรเด้อ
ก็อายก็ฟ้าไปเวียงมื้อนี้ไปประชุม แล้วก็เมื่อเพื่อนอันพวกกันนะ
อั่วไส้อั่วพี่น้อง
อันห้าแปดได้เบิ่งดูหมดอันยังอ่ะ
ซีนควายทุบพี่น้องป้าต่อบางใหญ่แม่พี่น้อง อันนี้อั่วอย่างนี้อั่วซีนควายบนนี้ก็ได้โอ้พี่น้องเลยครับขนาดเลย นี่คือบรรยากาศครับอาหารเช้าอาหารดั้งเดิมอาหารพื้นเมืองที่ Luang Prabang ซีนควายทุบพี่น้อง คักเมนูนี่ครับพี่น้องกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆกับเจียวมะแขวนแซ่บพี่น้องหรือว่าเจ้าหลวงพระบางก็ได้ นี่นักท่องเที่ยวจีนหลายมา หลวงพระบางครับรถไฟแน่นทุกขบวนเลยตอนนี้ฮะรถไฟบ่พอนักท่องเที่ยวได้ ตอนนี้ฮะ
ย่างแล้วเรียกไปเรียกมาจับมับไปเลย
หอมหอมพี่น้องเมนู
เลย
อั่วเขานะ
วัว
อั่วซินควายพี่น้อง
แม่น
ข้าวจี้ร้านนี้ อันนี้ก็เป็นห้านเจ้าเก่าขาย ขายเฟอพี่น้อง ขายเฟอขายข้าวเปียกร้านนี้นะ ขายอยู่ตรงร้านท่าเฮือมี่ครับร้านนี้ครับ มารอบนี้บรรยากาศร้านค้าเปลี่ยนไปพี่น้องตอนนี้เพิ่นแต่งใหม่ ร้านแม่ปิว ร้านเฟอข้าวซอยเจ้าเก่าครับ โอ้ สบายดี มารอบนี้ร้าน แต่งใหม่เนาะ แต่งร้านใหม่พี่น้อง พักอาหารพื้นบ้านวางขายตามข้างทางเลยยังย่างเข้าไปข้างในทั้งหลายของกินครับพี่น้องพวกอาหารสดนะ มะกล้วย หน่อไม้ต้ม อันนี้เพิ่นเฮ็ด ปลาทั้งโกใหญ่ขายพี่น้องอ้าแม่ ใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง อาหารเกาหลีแล้วนี่พี่น้อง สวัสดียามเช้าผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวตลาดเช้าหลวงพระบางครับกับบรรยากาศเช้าของมื้อนี้ผู้คนมาเที่ยวหลายแห่งที่ลาวเหนือ เมืองนี้ครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ต่างชาติจีนครับฝรั่งเริ่มมาหลายแล้ว เป็นทางย่างเข้าไปข้างกลางของตลาดของแห้งหลายพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปกินเมนูอาหารเมนูปลาน้ำของ อีกฟากหนึ่งของตลาดครับ
เกี่ยวบองเกี่ยวขายยังไงนี่
ครับคนแน่นเลยครับตอนนี้ครับ ตอนนี้หลวงพระบางนักท่องเที่ยวแน่นเลยทุกพื้นที่บัวจะเป็นตลาดเช้า วัดภูสีพระราชวังและกาน้ำตกตากวางซีคนแน่นเลยพี่น้อง อันนี้ห้างกาแฟเจ้าเก่าขายในการตลาดเลยพี่น้องสบายดี ขายกาแฟพี่น้อง กาแฟสดกาแฟคั่วบด ห้างกาแฟห้างขายซาพี่น้องขายอยู่ในกลางตลาดเช้าเลย กระเป๋างามขนาดแม่นี่ กระเป๋าเฮ็ดจาก กระเป๋าสานจากไม้ไผ่แบบพี่น้องลายรูปทรงงามเลยลายดังเดิมของหลวงพระบางงามเนาะอันนี้ รูปทรงงามขนาด ข้างในเป็นห้างกาแฟพี่น้องข้างในนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขาย มะอื้อเนาะพ่อค้าเนาะ
แม่นมื้อนี้บ่ได้ขาย
มันนึ่งอันนี้ขายยังไงสินะ
อันนี้หัวสิบห้าหัวสิบ
อ๋อ
หัวใหญ่กับหัวสาว
โดยโดย
หัวน้อยหัวใหญ่
หัวหัวละสิบมันสุกหรือยัง
หัวละสิบอ่ะ
สุกหรือยัง
หัวสิบห้าบาทนี่เลย
อ๋อเอาสิบห้าก็ได้เอาอันหนึ่ง
มันไม่สุก
เอาหัวสิบห้าหัวหนึ่งเอาเงินนี่พ่อค้า หอมหอมพี่น้องครับเป็นตากินขนาดเลย ปิ้งมัน มื้ออื่นเด้อมาขายได้มื้ออื่นเด้อ มาอื่นหนึ่งนะ
ไว้
แซ่บเป็นน้องมาอื่นน้อยนะ
แต่
มาอื่นญี่ปุ่นเนาะไม่บอกฮึ
เอออันนั้นบ่มีเทื่อ มือญี่ปุ่นน้อยบ่มีเทื่อ
โอ้ยมหยามมันเนาะ
บ่แม่นหยัง
โดย ร้านขาย ปิ้งมันแก้ว สุดยอดครับพี่น้องของกินอาหารของฝากหลายแห้ง มาลาวเหนือต้องหากินอาหารพื้นเมืองให้ได้อาหารท้องถิ่นหลวงพระบางว่าจะเป็นข้าวซอยซีนควายทุบอ้อหลาม เมนูอาหารพื้นบ้านอาหารแซ่บกินแล้วติดใจครับพี่น้อง เมนูอาหารประเภทนี้นะ ส่งไปทางนี้กับของขายแห้งหลายพี่น้องครับ เมื่อกี้ยังมาจากซอยทางเหนือเมื่อกี้ฮะ ของกินของขายหลายขนาดเลย